แอฟ ทักษอรเฉลยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่หลายท่านรู้จักกันดีนะคะ แฟนๆเฝ้ารอว่าหนุ่มคนใหม่จะเป็นใครกันแน่ก่อนหน้า ก็มี account ไอ จี ของโพลิพัทจัดให้เองนะคะ ได้ออกมาเปิดเผย เผยแพร่ข่าวของคุณแม่ค่ะ ทำเอาคนเข้าไปคอมเมนต์กันรัวเฉลยก็คือกยอิโมจิยิ้ม และหัวใจนั่นก็คือคุณกงยูพระเอกเกาหลีที่คุณแม่ชอบนั่นเองแหละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานอัปเดตนำมาให้ได้รับชมกัน ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ